ดูบอลแบบ VIP ได้อะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาดูค่ะ
ก็มาสแกนตั๋วกันตรงนี้ค่ะ อันไหนเอ่ย
เครื่องดื่มฟรีไม่อั้น
เย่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 เติมพลังเติม
ป้ายแท็ก VIP กิจกรรมร่วมสนุก ถ่ายรูปกับพี่เฟสเดอะเรดมาสคอตของเรา ได้เจออดีตนักเตะแมนยู ได้แมกกาซีนสูจิบัตร ได้อาหาร 3 คอร์ส appetizer จานเรียกน้ำย่อย main course จานหลัก เสิร์ฟแบบ VIP อร่อยมาก สวยงามมาก แล้วก็ขนมหวาน เบียร์ก็ไม่อั้นนะคะทุกคน
หมวกครับผม
ไม่แรปแล้วนะไม่
ได้ของที่ระลึก
เป็นไง
ได้ดูโชว์พิเศษเดาะบอล โดยเจ้าของสถิติโลก 9 สมัย ได้ดูบอลจากมุมสูง ถึงไม่ติดขอบสนามแต่ก็ได้เห็นมิติของบอลนะคะ หลังจบเกมก็มีขนมและเครื่องดื่มอีกไม่อั้น จบแต้มชนะ 3-1 ก็จะดีใจเบอร์นี้เลยค่ะ ค่าตั๋วใบละ 580 ปอนด์ ราวๆ 25,000 บาทค่ะ